ต่อไปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับจับตาดูดีๆนะครับเพราะมวยทั้งคู่นี่นะฮะแฟนมวยทั้งสนามตอนนี้ยืนกันทั้งสนามแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะชมนาทีระทึกใจต่อไปนี้แล้วคาดว่าถ้าแรมโบ้ไม่โดนน็อกไปก่อนในยกที่หนึ่งและยกที่สองนี่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กับผู้สันทัดกรณีในวงการหมัดมวยนะครับคุณคณิษาฮะถ้าผ่านพ้นสองยกไปนี้ได้นะฮะผมคิดว่าหลังสวนก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันครับ
ขอให้จับตาอย่าให้พลาดนะคะเชิญคุณอดุลเดชสุจริตกุลค่ะ
ครับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านอย่ากระพริบตานะครับตลอดสามนาทีนั้น ทุกคนต้องจับจ้องกันดูครับ เราเดินตามไปก่อนเลยทีเดียวใช้หมัดให้เป็นประโยชน์นะครับกรรมการพันโทอำนาจเฉลิมตุลิศเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีมีพันตรีกมลสมิเปรมและพันโทธีระนาวังวราให้คะแนนสองท่านข้างเวทีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะครบห้ายกหรือไม่นะครับ ฝ่ายแดงก็คือพงศิริพอร่วมฤดีหรือว่าไอ้แลมโบ้นะครับฝ่ายน้ำเงินหลังสวนพันยุทธภูมิผู้มีฉายาว่าไม่มีเกียร์ถอยหลังถ้าถอยถอยหลังนั้นเป็นสะดุดนะครับ หลังสวนเดินมาชกหมัดขวาเต็มหมัดทีเดียว ดูสิครับว่าใครจะถอยหรือไม่ถอยทั้งคู่นั้นต่างให้คำมั่นสัญญาว่าไม่มีการถอยหลัง พงศิริหักศอกขวานะครับ หลังสวนเตะต้นขาพงศิริพยายามใช้ศอกขวางัดขึ้นมา แม่ไม้มวยไทยมีเท่าไหร่คงจะใช้กันหมดครับคู่นี้ ทั้งคู่เนี่ยต่อยประชิดวงในไม่มีเอาห่านะครับ หลังสวนถีบยันไว้พงศิริเดินตามเข้าไปไอ้แลมโบ้ของเรา พยายามสอดเข้าในหักศอกขณะที่หลังสวนตีเข่า พงศิรินั้นเข้าคลุกเลยทีเดียว หลังสวนโยนเข่าขึ้นแรงขึ้นเข่าเข้าไป พงศิริเตะขวาที่ลำตัว หลังสวนถีบไว้หลังสวนต่อยหมัดอัปเปอร์คัตซ้าย ต่อยหมัดขวาต่อยหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายทีหนึ่ง หลังก็ต่อยหมัดฮุกซ้าย และมวยคู่นี้นะครับถ้าน็อกกัน เอ็ม ซี ซี ศูนย์กลางรถยนต์มหานครจะมอบรางวัลเงินสด ห้าพัน บาทนะครับ พงศิริหักศอก หลังสวนเอาหมัดยันถีบ ประคัดขวาเข้าไปที่บริเวณปลายคาง จะพยายามจะตีเข่าครับตีเข่าขวาที่ลำตัว พงศิริหักศอกอีก พงศิริพยายามเข้าไปชิดวงในไว้เพราะว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบเตี้ยกว่าเดินทางไว้ หลังสวนก็ยันไว้ครับพงศิริอัปคัดด้วยหมัดขวาอัปคัดขวาทีหนึ่ง ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่า หลังสวนถูกเข้าไปถึงกับ หน้าสั่นไปทีเดียว คุณเดินมาต่อยหมัดฮุกขวาทีหนึ่งฮุกขวาทีที่ศีรษะ ฮุกซ้ายมั่ง เข้าไปแลกหมัดกัน พงศิริเข้ามาถูกหมัดอัปคัดต่อยหมัดฮุกขวา หลังสวนเดินตามไปเตะแถมเลขแข้งเข้าไปถีบซ้ายไปที่ลำตัว พงศิริเดินตามมาต่อยหมัดฮุกขวาตีเข่าขวาเป็นหน้าท้อง หลังสวนหักศอกขวาต่อมาขวาซ้าย เตะที่ต้นขา พงศิริไม่ยอมเสียเปรียบเตะโต้ตอบไปเหมือนกัน พงศิริต่อยหมัดซ้ายหลังสวนต่อยหมัด พงศิริต่อยหมัดขัดซ้ายที่ปลายคางต่อยหมัดขวา หลังสวนยันเข้าไว้ถีบซ้ายยันไว้ก่อน ท่านผู้ชมสังเกตได้ดีนะครับทั้งคู่นั้นหมัดไม่เลวทีเดียว จดมวยไม่มีห่างครับติดตัวหมดยกที่หนึ่ง ศึกวันทรงชัยครับ พงศิริ พอรุ่มดีไอแรมโบ้นะครับกับหลังสวนพันยุทธภูมิ สำหรับโปรโมเตอร์คุณทรงชัยนั้น แสดงครับก่อนจะจัดมวยคู่นี้พบกันได้
หนักใจแล้วครับคุณอดุลเดชครับหนักใจที่สุดนะฮะตั้งแต่วินาทีแรกของยังไม่หยุดเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
หลังโอ้โหแลกหมัดกันแต่ละดอกเนี่ยนะฮะถ้าโดนก็มีสิทธิ์ที่จะลงด้วยกันทั้งคู่นะฮะคุณอดุลเดชนะฮะเป็นสไตล์ของค่ายมวยเจริญเมืองซึ่งกำลังจะสูญหายกันไปจากวงการมวยแล้วเป็นมวยไฟเตอร์นะฮะบุกไม่หยุดนะฮะหลังสวนนี่เป็นยอดมวยไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตีแล้วนะฮะต่างคนต่างตี
ตอนนี้ก็รู้สึก
คุณอเดชอดุลเดชจะสังเกตนะฮะ
หนักใจนะครับ
การต่อยของมวยเงินแสนคู่นี้ เป็นยังไงฮะไม่หยุดนะครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านห้ามกระพริบตานะครับท่านนั่งจ้องให้ดีคงเห็นแม่ไม้มวยไทยทั้งคู่ และทั้งคู่นั้น
ต้องทำใจให้ได้ครับคุณอดุลเดชครับถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจหรือเราโรคไทยนี่ต้องทำใจไว้นะครับเพราะมันเป็นการตื่นเต้นของนักมวยทั้งคู่ไม่หยุดคนดูทั้งสนามก็เฮกันแล้วฮะ
ครับ ทุกวินาทีของเวลาที่ผ่านไปสามนาทีนี้คุ้มค่านะครับในการติดตามชมในศึกวันทรงไทยวันนี้ทีเดียว
องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยช่องเก้าถ่ายทอดสดนะครับสนามมวยลุมพินีครับประชาชนตอนนี้ก็คงจะสนุกด้วยนะครับ ไม่หยุดนะฮะคุณอรุณเดชโอ้โห
หลังสวนพยายามเดินตามเข้าไปนะครับจะคว้าคอ
โอ้ยทั้งสนามเลยคุณอรุณเดช
ต่อยหมัด แทงเข่าเข้าไปนะครับ
เป็นยังไงครับ
เตะเข้าก้านคอทีเดียว พงศิริไม่ยอม
แตกแล้วครับแตกแล้วครับเลือดท่วมไปหมดแล้วครับ
พงศิริเป็นศึก
เอาแล้วครับหลังสวน
สงกรานต์เลือดครับ
หลังสวนโดนแล้วครับโดนหมัดขวาแล้วโดนหมัดซ้ายแล้วครับคุณอรุณเดชครับเอาแล้วครับอยู่แล้วครับลงไหมครับ โอ้โหเอาแล้ว
หลังสวน
เอา
ศอกเข้าไปแทงเข่านะครับต่อยหมัดขวาเข้าไปข้างตีเข่าก็หน้าทอง พงศิริชกกัด ชกกัดขาต่อยทีหนึ่ง หลังสวนนั้นยกเข่าดักหกหมัดของพงศิริเข้าไปที่ปลายคาง หลังสวนโยนเข่าเข้าไปนะครับ พงศิริพยายามจะใช้บัตร ต่อยเข้าไปที่ใบหน้า หลังสวนต้องยันไว้ครับหลังสวนต้องยันไว้ก่อนตอนนี้
นักมวยทั้งคู่สมบูรณ์สุดขีดนะครับพละกำลังก็ยังไม่หมดนะฮะหลังสวนถึงจะลดน้ำหนักลงมาหน่อยนะฮะจะอ่อนลงไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรหยุดไหมครับคุณอดุลเดชครับ
ครับถึงแม้จะงักไปแต่ความสมบูรณ์ทำให้มีแรงสู้ต่อไปนะครับ
นะ ครับเอาแล้วครับแลมโบ้โดนบ้างแล้วครับเอากลับมาตีหลังสวน
หลัง ตีเข่า
ตีเข่าต่อเข่าแล้วครับ เข่าสับศอกเข้าไปโอ้ย
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเข่าก็สองนะครับ
ทั้งสนามเลยนะฮะเสียงเฮไม่หยุดเลยนะครับ
หลังสวนพยายามใช้เข่า
ครับ
ส่วนพยายามเข่าและใช้หมัดด้วยนะครับ คุณทรงชัยบอกทนไม่ไหวไส้เหลือเกินหมดยกที่สองครับ
ลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มน้ำหนักกันมันเป็นยังไงคะ
ครับเป็นความยิ่งใหญ่ของนักมวยคู่นี้คือหลังสวนพันยุทธภูมิเป็นยอดมวยไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ของสมาคมผู้สื่อข่าวซึ่งแฟนๆคาดว่าจะเหนือกว่าแรมโบ้พงศิริพอร่วมฤดีแต่แรมโบ้เนี่ยเป็นนักมวยแค่หนึ่งร้อยสิบปอนด์วันนี้ทำขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ส่วนหลังสวนมวยหนึ่งร้อยสิบห้าทำลงมาเหลือหนึ่งร้อยสิบสองฉะนั้นความเหลื่อมล้ำของคู่นี้จึงไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะฮะทั้งสนามก็ตกตะลึงใจอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับและนี่ก็คือวิธีการต่อน้ำหนักให้กันนะครับเพื่อจะมวยคู่นี้ได้สนุกกันเต็มที่ทีเดียว สำหรับท่านผู้ชมในสนามก็ปรากฏว่าอย่าว่าแต่ที่ยืนเนี่ยนะครับที่จะเบียดตัวลงไปยังไม่มีเลยครับ แล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมแม่ไม้มวยไทยครับบริษัทแอนตาซินจะมอบรางวัลพิเศษนะครับถ้ามวยชนะน็อก โดยการนำแม่ไม้มวยไทยโตโต้ฟาดหางสามหมื่นก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกนะครับอีกหมื่นหนึ่งและถ้าขาดก็มีรางวัลเข็มละสามร้อยตอนนี้แลมโบ้ล้มลงไปลุกขึ้นมาใส่เกียร์เดินหน้าต่อไป เดินเข้าชนครับถ้าไม่ใช่ชนไม่ใช่แลมโบ้ หลังสวนก็ไม่หนีเหมือนกัน ตีเข่าเข้าหน้าท้อง ตอนนี้หลังสวนก็ตีเข่าจับคอแล้วก็ตีเข่าเสียบด้วยเข่าแล้วก็ตีเข่าสู้เหมือนกันแล้วก็ตีเข่าแล้วก็ต่อยที่ปลายคาง หลังสวนจะบัดดึงคอมา แลมโบ้ไม่ยอมครับตีเข่า ดึงไม่ตีเข่าตัวแลมโบ้ถูกไปหลายเข่าตอนนี้ชุ่มไปเหมือนกันนะครับ แต่ไม่หนี แลมโบ้พยายามสู้สุดฤทธิ์ทีเดียว
หลังสวนที่เป็นมวยเข่าที่เหนียวแน่นและกับทรหดแข็งแกร่งจริงๆนะฮะแต่แลมโบ้วันนี้นะครับผมเข้าใจว่าปลายๆเนี่ยยังสนุกขึ้นกว่านี้อีกนะฮะวันนี้วันที่สองธันวาคมครับคุณอดุลเดชครับสุจริตกุลวันนี้เราบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์วงการมวยไทยว่าสนามมวยลุมพินี
ครับ
ช่องเก้าอสมทถ่ายทอดสดแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านโปรดลงไว้ครับวันที่สองธันวาคมเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งซึ่งเป็นวันเกิดของสนามมวยลุมพินี
ครับแล้วก็มีมวยที่ชกกันสู้เดือดที่สุดด้วยนะครับ คุณต้องชัยบอกต้องบันทึกไว้เลยในประวัติศาสตร์วงการมวยแล้วก็ทำมาตีเข่าเข้าหน้าท้อง ตีเข่าหน้าท้องอีกทีหนึ่งเนี่ย ตอนนี้แลมโบ้พยายามชกหมัดสวนเข้าไป แลมโบ้ไม่กลัวนะครับถูกเป็นถูก พยายามใช้หมัดเตะขวาลำตัวหลังสวนคว้าคอไว้ตีเข่าเข้าไปที่ลำตัวตีเข่าเข้าหน้าท้อง แลมโบ้ชกหมัดขวาหักศอกสวน แลมโบ้ไม่กลัวตีเข่าสวนเหมือนกัน หลังสวนคว้าเข้ามา พยายามไปตีเข่าเรียมตัว ตีเข่าเข้าหน้าท้อง ตีเข่าที่หน้าท้องทีหนึ่งตีเข่าเข้าหน้าท้อง แลมโบ้ถูกเข่าเข้าไปแลมโบ้ทวนหมัด ถอยมาติดตั้งหน้าผู้บรรยายครับ แลมโบ้เข้าไปหักศอกหลังสวนตีเข่าแลมโบ้ชกหมัดขวาที่ปลายคาง แลมโบ้หักศอกหลังสวนชกหมัดขวามาตีเข่าเข้าหน้าท้อง หลังสวนตีเข่าเข้าหน้าท้อง แลมโบ้หักศอกหมดยกที่สาม ที่สี่นะครับสำหรับคู่มวยที่ชกกันในวันนี้เป็นคู่นำรายการพงศิริพอร่วมฤดีกับหลังสวนพันธ์ยุทธภูมิ เริ่มยกที่สี่ครับ
ครับท่านผู้ชม
แลมโบ้ในยกสามแย่ไปเหมือนกันแต่ฟื้นเร็วเหลือเกินนะครับแลมโบ้
ครับ
สวนพันธ์ยุทธภูมิ เริ่มยกที่สี่ครับ
ครับท่านผู้ชม
แลมโบ้ในยกสามแย่ไปเหมือนกันแต่ฟื้นเร็วเหลือเกินนะครับแลมโบ้
ครับสังเกตดูดีๆนะฮะแลมโบ้นะฮะฟื้นเร็วนะครับคุณอดุลเดชฮะตอนนี้ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อยแล้วนะฮะยังต่อสู้กันได้ต่อไป
ครับ แสดงถึงความสมบูรณ์ของการฟิตซ้อมนะครับ
ครับ ฮะคุณชนายฟองสุภาหัวหน้าคณะของหลังสวนก็ต้องลุ้นจนแทบก็ต้องลุ้นจนแทบเป็นลมไปแล้วนะฮะแล้วก็ฟื้น
ตัวตัวพี่เลี้ยงเองต้องนวดเฟ้นทีเดียวนะครับรู้สึกว่าแกไซมาก
โอ้ยโดนแล้วครับหลังสวน ดูกันดีๆนะครับแลมโบ้ ครับ อ่าเป็นคู่มวยที่
โบไอ้แลมโบ้พงศิริเดิน
โอ้โหหน้า
หักศอกขวาหักศอกขวาทีหนึ่ง
ครับ
หลังสวนในซ้ายเขามาตีเข่าตีเข่าเข้าไปที่ลำตัวตีเข่าไปทีหนึ่ง ตีเข่าก็หน้าท้องครับ สำหรับพงศิริ
ตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับ ตีตีได้ไหมตีไม่ได้แล้วยุ่งแล้วนะฮะยุ่งแล้วครับ
ชกหมัดขวา ตีเข้าไป เข้าไป ชกหมัดขวาเข้าไป
โดนเข้ามาแล้วฮะยกสี่หลังสวน เอา
พยายามแทงเข่าเข้าหน้าท้องหลังสวนเหมือนกันนะครับ แทงเข่าเข้าไปเหมือนกัน ไม่เรียกว่าหมองูตายเพราะงูเหมือนกัน
โดนมาแล้วฮะหลังสวนครับ โดนมาแล้ว
ตีเข่าลำตัว
เฮกันทั้งสนามเลยครับท่านผู้ชมครับ สองหมื่นกว่าคนในสนามนะคุณอรุณเดชนะเทไม่หยุดนะครับแลมโบ้ขวัญใจของประชาชน
ครับ ตอนนี้เป็นการเข้าลักษณะหมองูตายเพราะงูนะครับ
ครับ โดนเข่ามากแล้วฮะ
แลมโบ้ตีเข่าเหมือนกันตีเข่าเข้าไป
เป็นยังไง
ความสนุกของกษัตริย์ยอดมวยดังครับนำท่านมาชมการแข่งขันที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับ
ฟื้นเร็วนะครับแลมโบ้ฮะหลังจากยกที่สามน่วมไปแล้วนะฮะนี่ยกที่สี่
ครับ ตอนนี้
หลังสวนมาพุ่งเขาบ้างนะฮะ
ตีเขา ตอนนี้เป็นศึกเข่านะครับแลกเข่ากัน
ไม่หยุดครับคุณอรุณเดชครับท่านผู้ชมที่เคารพสังเกตดูนะฮะอาวุธของนักมวยทั้งคู่นะไม่หยุดหลังสวนนี่หน้าบวมไปหมดทั้งหน้าแล้วครับ
ไล่เข้าไปครับแลมโบ้พยายามที่จะสวนด้วยเข่าหลังสวนเดินตีเข่าไปที่ลำตัว แลมโบ้ตีเข่าเหมือนกัน
สนุกแล้วหลังสวนยุบลงมาแล้วนะครับ
ครับ
ครับแฟนทั้งสนามฮือฮาโดนแล้วครับ สนุกแล้วครับสนุกครับ
ท่านผู้ชมในสนามนั้นนั่งกันไม่ติดนะครับต้องลุกขึ้นยืนทีเดียว ไอ้แลมโบ้เดินตามเข้ามา หลังสวน ครับคอมาตีเข่าเข้าไปที่ลำตัวแล้วก็ตีเข่าเข้าไปที่ลำตัวเหมือนกันแล้วชกหมัดชกหมัดซ้ายไปหน้าชกขวา หลังสวนเตะขวาเข้าไปเป็นการแถม พงศิริไม่กลัวครับหลังสวนแทงเข่าแล้วเตะขวา หลังสวนตีเข่า พงศิริชกหมัดขวาที่ไปชกหมัดขวาหลังสวนเดินชกหมัดครับโดนเข่าที่ท้อง หลังสวนจะไปถูกเข่าเหมือนกันหลังสวนตีเข่า
ไม่หยุดเลยครับคุณเข่าคนละเฮทั้งสนามเลยฮะเฮกันทั้งสนามครับ
พงศิริตี หมดยกสี่ครับ สี่ยกนี่ดูออกไหมครับ
ไม่ออกนะครับยกที่ห้าคือยกที่ตัดสินครับแฟนทั้งสนามก็อยู่ไม่ติดเลยฮะยกนี้ใครชนะก็จะเป็นฝ่ายที่ได้รับการชูมือนะครับฉะนั้น
เรียกว่าเป็นการชิงดำนะครับ
ชิงดำกันครับ ดูนะครับแฟนทั้งสนามเฮไม่หยุดเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีโดยตัดยอดมวยดังร่วมกับไทยทีวีสีช่องเก้านะครับและคุณทรงชัยรัตนสุวรรณในศึกวันทรงชัย ท่านผู้ชมชมเอานะครับชมเอาด้วยตาท่านเอง หลังสวนนั้นพยายามจะเอาแลมโบ้ท้ายทั้งเข่าทั้งหมัดสวนเข้าไป หลังสวนเดินมาเสียบเข่า
ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายยังไม่หยุดกันเลยนะครับตอนนี้นักมวยทั้งคู่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
ครับคุ้มค่าของเงินรางวัลที่จ่ายนะครับวันนี้ กรรมการเองก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดเหมือนกันกรรมการพันโทอำนาจนะครับเหนื่อยสายตัวแทบขาดเหมือนกัน
แฟนมวยได้ดูหลายรูปแบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยโดยสามารถพยัคฆ์อรุณแต่คู่นี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์นะครับไม่หยุดเลยนะครับกรรมการก็ล้มไปด้วยนะ
กรรมการเองก็แย่เหมือนกันอาศัยเป็นนักกีฬาเก่านะครับ แลมโบ้เดิน หลังสวนเข้าไปวงในแล้วก็ตีเข่าไปก่อนทางตีเข่าบ้างตีเข่า จับคอแลมโบ้มาตีเข่าแลมโบ้ตีเข่าสู้ครับตีเข่าไปหน้าท้อง ชกหมัดขวาที่ปลายคางตีเข่าที่หน้าท้อง หลังสวนเดินเข้าไปผลักกันตีเข่าเข้าไปที่ลำตัว แล้วมาชกหมัดขวาที่ปลายคางชกหมัดขวาทีนึง หลังสวนถูกไปเหมือนกันตีเข่าแก้ตอบ ท่านผู้ชมครับ ท่านที่ชมทางบ้านเป็นไงบ้างครับมวยคู่นี้ อย่างที่คุณทรงชัยว่าต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การแข่งขันมวยไทยทีเดียว ผมว่าในรอบ ยี่สิบห้า ปีก็ได้นะครับ ตีเข่าไปที่ลำโครงตีเข่าที่หน้าท้อง ตะวินแลมโบ้ถูกไปหลายขนาดทีเดียว แลมโบ้ถูกไปหลายขนาด กรรมการอำนาจแยกไปแล้วเดินตามมาแลมโบ้ ตีเข่าโต้ตอบ แล้วตีเข่าแลมโบ้ผลักตีเข่าโต้เข้าไป ไม่หยุดนะครับทุกวินาทีของแต่ละ ยกทั้งคู่ต่อยกันไม่หยุดทีเดียว หลังสวนเข้ามาแล้วเตะ
ไม่ยอมหยุดครับคุณอรุณเดชนักมวยทั้งคู่ยังไม่ทราบใครควรจะได้รับการชูมือแต่นักมวยทั้งไม่ยอมหยุดนะครับเป็นยังไงครับคุณอรุณเดชครับ
วายยกสุดท้ายแล้วนะครับ
ยกสุดท้ายปีรัวแล้วครับ
เตะขวาสูงทีเดียวแล้วโบ แล้วโบวิ่งเข้าไปแทงเข่า ปรากฏว่าคุณจะไหนเองนะครับทั้งดูดบุหรี่ทั้งซ้ายก็จะเป็นลมมาให้ได้เหมือนกัน หลังสวนก็เหนื่อย คุณจะไหนเองก็เหนื่อยเหมือนกัน มีกรอนเชิด ยกสุดท้ายปลายยกเต็มทีแล้ว หลังสวนเข้าไปและหมด แทงเข่าก็เป็นลำตัวและหมดเดินเข้าไปใหม่ และหมดเดินเข้าไปทีเดียว
เข่าอ่อนเพียงนิดเดียวก็ยุ่งแล้วนะครับ
หมดยกสุดท้าย ท่านผู้ชมครับ
โอ้สนามนะครับคุณอรุณเดชครับ
ครับ ผมเองและท่านผู้ชมในสนามนั้นก็คิดว่า รอกรรมการดีที่สุดครับ ตอนนี้กรรมการพันโทอำนาจ หลังสวนครับหลังสวนปรากฏว่าพันโทอำนาจเฉลิมชวิตนะครับชูมือกับหลังสวนพันยุทธภูมิและปรากฏว่าคุณจะไหน โค้ชถึงกับลมใส่ทีเดียวนะครับถึงกับลมใส่ทีเดียว